สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลอีซูซุนะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมาให้ชมนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นสายครอบครัวนะครับ แล้วก็แต่งออกมาค่อนข้างที่จะเยอะ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น m ิ X 1.9 Active Auto นะครับ หรือว่า m ิ X ตัวเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของรถเดิมๆ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,174,000 บาท คันนี้เป็นสีขาวมุกครับ จะมีการเพิ่มเงินอีก 12,000 บาท รวมเป็นราคาสุทธิจะอยู่ที่ 1,186,000 บาท ไม่รวมของแต่งแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพร้อมเสนอโปรโมชั่น ออกรถพร้อมแต่งแบบนี้นะครับ ในงบออกรถ 135,000 บาทนะครับ ได้ของแต่งแบบนี้ทั้งหมดทั้งคัน เดี๋ยวไปดูว่าของแต่งมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ของแต่งคันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ทำจบอยู่ที่ 130,000 เป็นการบวกราคาตัวรถ เพื่อให้ของแต่งอยู่ในค่างวดนะครับ ก็จะปัดภาระในการใช้เงินสดนะครับ จบอยู่ที่ 130,000ตามที่ผมได้คิดไว้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,769 บาท 84 เดือน เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีของแต่งอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย โอเคครับ ก็มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลย คันนี้นะครับใส่ชุดแต่งชุดเต็มของคาโต้ เริ่มไล่จากฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงก็จะมีโลโก้ฝากระโปรงเป็น Emperor ก็จะเป็นของชุดแต่งของคาโต้เขา แล้วก็มีครอบกระจังหน้าตรงนี้นะครับ เป็นสีดำดำเงาตัวนี้ แล้วก็จะมีสีแดงเป็นตัวตัดแบบนี้นะครับ3ชิ้น แล้วก็ด้านล่างอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงาเห็นไหม ตรงนี้เป็นตัวครอบนะ จริงๆในส่วนของตัวรถเดิมๆก็เป็นสีดำอยู่แล้ว อันนี้เป็นตัวครอบก็ครอบอีกทีหนึ่งไว้สำหรับ ป้องกันรอยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งตัวนี้เป็นของคาโต้เป็นหน้าใหญ่ที่มีไฟเลี้ยวด้วย ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ เป็นไฟ LED ในกรณีเปิดปุ๊บ จะเป็นไฟเลี้ยววิ่ง ตามกับไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนิดนึงนะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอก ติดตั้งไฟตัดหมอก LED เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับ 4 จุดลักษณะแบบนี้เลย ตรงกับจุดเดิมแบบตัวท็อปเลย นะครับ ลักษณะแบบนี้ในส่วนของด้านหน้า นี้ก็จะเป็นในกรณีเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้ากับชุดสเกิร์ต ไฟเลี้ยวก็จะเป็นลักษณะไฟวิ่งแบบนี้นะครับ สวยๆเลย sequential ด้วยก็คือเป็นไฟวิ่งเลย โอเค เดี๋ยวไปชมในส่วนของการแต่งชิ้นต่อไปกันต่อครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับ รถเดิมๆ เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว เป็นสีเงินธรรมดาเป็นลายใบพัด คันนี้ก็ได้เปลี่ยนล้อแม็กจากขอบ 17 นิ้วเป็น 18 นิ้วแบบนี้ นะครับเป็นสีดำ ตรงก้านก็จะมีสีแดงเป็นตัวตัดนะครับแบบนี้ ลายแบบ RTG นะครับ สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็เลือกใช้ยางเป็นของเลนโซ่ ตัวนี้ดีนะ265 60ขอบ18เลนโซ่ตัวนี้เอาอยู่ครับแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ คิ้วล้อครับคิ้วล้อสีดำเงาขนาดกำลังพอดีขนาดพอดีกับซุ้มนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังลักษณะแบบนี้นะครับ รวมถึงมีการติดในส่วนของตัวข้อบันได และกาบประตู อันนี้มันจะอยู่ในชุดแต่งเต็มของคาโต้นะครับมันก็มีครบมาหมดเลย แล้วก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมนะครับตรงนู้น แต่จริงๆตัวนี้ไฟทับทิมตัวนี้มันเป็น reflect นะครับหรือว่าเป็นไฟสำหรับ การสะท้อนนะครับจะไม่มีไฟจริงๆออกมานะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการตกแต่งสวยงาม เป็นเบ้ามือจับและข้อมือจับตัวนี้เลือกใช้เป็นสีดำเงา นะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวรถแล้วก็ชุดแต่งในส่วนของคิ้วล้ออะไรพวกนี้มันเป็นสีดำเงามาอยู่แล้วไงพอใส่ ข้อมือจับและเบ้ามือจับเนี่ยเป็นสีดำเงาก็จบเลยสวย แล้วก็ของแต่งอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของกระจกพับไฟฟ้านะครับเป็นออปชันที่ ควรต้องมีนะสำหรับตัว มิวเอ็ก ตัวท็อปผมว่ามันเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถแล้วก็ไฟเลี้ยวเห็นไหม เดิมๆจากโรงงานเป็นสีดำแบบนี้ทั้งอันนะครับไม่สามารถพับไฟฟ้าได้อันนี้เบิกของตัวท็อปมาใส่มีไฟเลี้ยวให้ด้วยแล้วก็ไฟเลี้ยวจุดเดิมก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคลักษณะประมาณนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญครึ่งคันนะครับคันนี้ แรปสีดำเงานะครับ เป็นสีดำเงาครึ่งคันเลย สวยๆแบบนี้เลย และที่สำคัญนะครับคันนี้ จากเสาอากาศที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นี่ถ้า MU Active เนี่ยมันจะมีเสาอากาศอยู่ตรงกลางใช่ไหมคันนี้อุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุดแล้วก็เบิกครีบฉลามของแท้มาใส่เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครีบฉลามเห็นไหม สวยๆเนียนๆเลยครับแล้วก็เป็นครีบฉลามแท้นะครับอันนี้เบิกอะไหล่แท้ใส่ทั้งหมดนะครับ นี่ ขัดใจมากสำหรับเสาอากาศของตัว MU-X Active พอทำแบบนี้เข้าไปก็สวยเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างครับ หล่อจริงๆสีขาวยอดนิยมนะครับ ในส่วนของ MU-X Active นะครับมีด้วยกันอยู่2สีก็คือสีบรอนซ์เงินกับสีขาวมุก สีขาวมุกบวกเพิ่ม 12,000 บาทตามที่แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ด้านข้างเสร็จแล้วเราไปดูด้านหลังกันต่อบ้างครับ นี่ด้านหลังออกมาลักษณะแบบนี้เลย เริ่มไล่จากด้านล่างก่อนเลยเป็นสเกิร์ตของคาโต้ นะครับ เป็นท่อหลอก สีท่อแบบนี้นะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมกระบอกนะครับ แล้วก็ด้านหลังคันนี้ก็ได้ติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ ด้านหลังด้วยนะครับโอ้โหครบสูตรจริงๆนี่เซ็นเซอร์ จุดเดียวกับตัวท็อปเลยนะครับนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ต ที่มีสีดำเงาเป็นตัวตัดแล้วก็ มีไฟทับทิมตัวนี้เป็นตัวสะท้อน อีกเช่นเดิมนะครับ จบในเรื่องของสเกิร์ตต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ กันรอยด้านท้ายเปิดให้ดูนิดหนึ่ง กันรอยด้านท้ายอันนี้ก็จะเป็นของคาโต้อีกเช่นเคยนะครับเป็นลายรังผึ้ง ลักษณะแบบนี้ นะครับ สวยๆไว้สำหรับป้องกันรอยในกรณีขนของนะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของคาดเอวตัวนี้เป็นคาดเอวมีไฟของคาโต้ครับ นี่เวลาเปิดก็จะติดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ ก่อนเปิดให้ดูก็ไปดูในส่วนของด้านบนกันก่อน ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของคาโต้เป็นสีดำเงาตรงรุ่นเลยก็สามารถใส่แล้วมันเข้ากับ แรปหลังคาด้านบนเลย มันก็จะมีลักษณะที่ยื่นออกมา จากด้านหลัง นิดนึงนะครับ สวยกว่าไม่ใส่นะผมว่าใส่แล้วมันดูดีกว่า นะครับ ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นในกรณีเปิดไฟหน้านะครับคาดเอวมีไฟด้านหลังก็จะติด เป็นแถวยาวแบบนี้อันนี้ไฟดวงหลักของตัวรถแล้วก็ตัวนี้เป็นคาดเอวมีไฟที่ติดตั้งเพิ่มไป ก็จะเป็นยาวลักษณะแบบนี้เลย เห็นเด่นชัดแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากใส่คาดเอวมีไฟสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าครับนี่ พร้อมกับ kick sensor นะครับผมลองเปิด kick sensor ดูนิดนึง นี่ กวาดเข้าไป เปิดเลยนิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็มีตัวกดเปิดปิดจากที่เดิมเหมือนตัวท็อปเลยสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้แล้วก็เวลาปิดก็นิ่มนวลเดี๋ยวผมลอง kick sensor ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ เตะโดนเซนเซอร์ปุ๊บ ยังไงมันก็ปิดให้นะครับแล้วก็เวลาปิดก็นิ่มมากๆเห็นไหมดูดนิ่มสุดๆลักษณะแบบนี้ หรือถ้าไม่ใช้ kick sensor ก็ใช้ที่ปุ่มก็ได้หรือในตัวรถก็มีปุ่มเปิด หรืออีกอย่างหนึ่งก็ใช้รีโมทในการเปิดก็ได้นะครับอเนกประสงค์สุดๆนะครับ ไปจะเป็นในส่วนของภายในนะครับภายในก็คันนี้ หุ้มเบาะหนังตาม basic เลยก็หุ้มเบาะหนังเป็นสีน้ำตาล มีสีให้เลือกเยอะนะครับสีแบบตัวท็อปก็สามารถทำได้สีดำก็เป็นที่นิยมนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลได้สีขาวลูกค้าเขาชอบสีนี้แหละเนาะ เขาเลือกมันได้สีขาวแล้วก็ พรมเข้ารูปมีมาให้นะครับนี่ ครบเลย พรมเข้ารูป จัดมาให้ครบและที่สำคัญนะครับคันนี้ ติดตั้งในส่วนของ push start เข้าไปด้วยเห็นไหมปุ่ม push start ตรงรุ่นกับตัวท็อปเลยนี่ปุ่ม push start นี่ ถ้าเปลี่ยน push start ไปแล้วกุญแจมันก็จะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเป็นลักษณะ แบบนี้แบบตัวท็อปเลยให้ดูนิดนึง นี่กุญแจเป็นแบบตัวท็อปแบบนี้2ดอกให้2ดอกนะครับแบบตัวท็อปแบบนี้ เดิมๆมันเป็นแบบนี้นี่ รีโมท กุญแจเสียบไขเพื่อสตาร์ทรถเราก็เปลี่ยนเป็น push start กุญแจแบบตัวท็อปแบบนี้ ใช้เปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้แล้วก็สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทได้ มีสัญญาณการขโมย สะดวกสบายตัวนี้ระบบเนี้ยใช้ได้เลยแล้วก็ดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่สายครอบครัว ต้องหนีไม่พ้นสิ่งนี้ก็คือในส่วนของจอกลาง แสดงว่า ครอบครัวนี้เขาห่วงใยเกี่ยวกับครอบครัวเขาก็คือเผื่อเด็กไปเลยนะครับ จริงๆก็ดีนะออปชันนี้มันป้องกันสำหรับเด็กที่ติดมือถือเราใช้หน้าจอกลางเนี่ยเป็นตัว สร้างความบันเทิงให้เขานะครับผมว่าช่วยได้เยอะเลยเปิดการ์ตูนไปเนี่ยนั่งไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่เบื่อแน่นอน ซึ่งปกติแต่ละคนก็ใช้มือถือคนละเครื่องเนาะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล อันนี้เขาเลือกเป็นหน้าจอเดี๋ยวเปิดจอกลางให้ดูนิดนึง จอกลางโอ้โหหน้าจอใหญ่มาก ไม่โอ้โห หน้าจอใหญ่จริงๆนะครับเปิดการ์ตูนเปิดอะไรเนี่ยดูหนังฟังเพลงครบเลย นี่แหละ ครอบครัวอเนกประสงค์สุดๆสำหรับ มิวเอ็ก แล้วก็มีช่องสำหรับการเชื่อมต่อ ส่วนอื่นๆเห็นไหมสายอยู่ตรงนี้เชื่อมต่อได้เลย USB โหลดหนังมาใส่ได้เลย MP4 นู่นนี่นั่นไฟล์ 4K รองรับหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของภายใน ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของพรมนี่พรม นะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนกระจกพับไฟฟ้าไปแล้วเราก็เปลี่ยน สวิตช์ด้วย เขาเรียกว่าที่ครอบสวิตช์กระจก ตัวนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสีดำเงาทั้งหมดซึ่งเดิมๆจากโรงงานมาเป็นสีดำด้านนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้ดูสวยงามเหมือนกับตัวท็อปเลย ของแต่งเยอะมากๆสำหรับคันนี้โอ้ย แค่รีวิวก็เหนื่อยแล้วอะ จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิว มิวเอ็ก Active สีขาวมุก พร้อมแต่งคันนี้ของแต่งเยอะมากๆกับโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งตัวนี้ 135,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 16,769 บาท 84 เดือนอันนี้เป็นโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งของแต่งรวมในค่างวดเรียบร้อยแล้วข้อดีของการที่บวกของแต่งเข้าไปในค่างวดคือไม่ต้องใช้เงินสดในการออกรถเยอะแถมยังได้ของแต่งด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกหรือลูกค้าท่านใดอยากจะจ่ายของแต่งแยกนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยกัน นะครับ ถ้าสมมุติว่าจ่ายของแต่งแยกค่างวดก็จะลดลงอีกนะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปรีวิว มิวเอ็ก Active คันนี้ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดก็สามารถโทรหาไมเคิลได้เลย 061-546-3646 ไมเคิลอีซูซุโชว์รูมของผมตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ชื่อโชว์รูมว่าอีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์ มีบริการส่งมอบรถจนถึงหน้าบ้าน ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ท่านอยู่ที่ไหนใจถึงอย่างเดียวพอเราไปส่งให้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ